สวัสดีครับ สวัสดี ทักทายเพื่อนๆ ทางยูทูบทุกคนนะครับ พบกับอ๊อด อ๊อด พาม่วนครับ พาเข้าป่าครับมื้อนี้ครับ มาหาเบิ่งครับ แมง สิแมง ก่อนครับ บรรยากาศยามแลงๆ นะครับเด้อ นี่ครับ แมงทับครับ มีอยู่หนึ่งโตครับ บ่รบกวนมันดอกครับ ให้มันอยู่ตามธรรมชาติ เห็นแล้วสวยงามครับ ครับ มีอยู่ตัวเดียวครับ มีตัวเดียว บรรยากาศยามแลงครับ ริมห้วย บรรยากาศบ้านๆ ครับ คลองน้ำครับ หากินครับ ชีวิตแบบบ้านๆ แต่คูห้วยก็สิปลูกกล้วยครับ มีกล้วย ทางก็สิใส่กุ้งครับ ผู้นั้นครับ ผู้หนึ่งใส่กุ้งครับ หมานบ่เนาะ ผู้ใส่กุ้งเนาะ โอ้ นะครับ บรรยากาศยามแลงครับ อีสานบ้านเฮา หากินแบบพอเพียงครับ หาอยากหากิน วิถีชาวบ้าน อยู่ในเมืองไม่มีนะครับ บรรยากาศแบบนี้ครับ ธรรมชาติบ้านนอก ใส่กุ้งครับ ทั้งพุ่นครับ หมานบ่ หมานบ่ โอ้ กำลังใส่ครับ กำลังใส่ มื้ออื่นพุ้นครับ เช้ามายามครับ เต็มครับ ครับ ว่ามีคนมาเอาก่อนเด้อครับ เต็ม 3-4 โลได้อยู่ครับ กุ้งนี่หลายครับ อยู่นี่ หน้านี่ครับ เป็นกุ้งฝอยนะครับ กุ้งเต้น โคโยตี้ครับ กุ้งโคโยตี้ ได้หลายมาขายแน่เด้อ ขายโลเท่าไหร่ล่ะ <laughs> โอ้ ครับ นี่ครับ กำลังใส่กุ้งครับ นี่ครับ หลายหลังเลยครับพุ้นนะ นี่ครับ เขียวๆ นี่คือกุ้งนะครับ ใส่เหยื่อ ใส่ห้ำ ลำ ใส่เข่า ปลาแดก ปลาร้า ใส่หมด ให้กุ้งให้มันปลามันเข้า นี่ครับ บรรยากาศยามแลงครับ ริมห้วย ผู้นั้นก็ใส่กุ้งอยู่ครับ ใส่ไปย่างไปครับ ตามริมห้วย ปักหลักกุ้งครับ ครับผม ขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ฝากติดตามผลงานคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับผม